ปัญหาในการทำงานก็คือทำให้เราอ่อนเพลีย รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว แล้วก็ผิวพรรณไม่สดใส รู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเรือนค่ะ มีอาชีพเป็นครูอนุบาลค่ะ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ พอเวลาเราทำงานเยอะๆ แล้วก็จะทำให้เราเกิดความเครียดสะสม แล้วก็เวลามีปจดก็จะทำให้เราปวดท้อง แล้วก็รู้สึกไม่โอเคค่ะ ยิ่งบางวันนะคะ เด็กหลายคนเนาะ อารมณ์ก็ไม่แน่นอน เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ยิ่งทำให้เราต้องดูแลเด็กเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษแล้วทำให้เราอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หลับยากมากขึ้นค่ะ จนวันนึงเดินเข้าไปในเซเว่นนะคะ แล้วก็เจอซองนี้ค่ะ พอทานได้สองอาทิตย์รู้สึกอาการปวดเมื่อยตามตัวลดลงค่ะ อาการนอนไม่หลับที่หลับยากๆก็หลับง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ยังไงก็อยากให้ทุกๆคนลองเสริมอาหารตัวนี้ดูนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นและ ซี เจ More ไปลองกันนะคะ
สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ ซี เจ More ทุกสาขาเลยนะ